Business King Business King.
คำถามว่าถ้าเกิดมีลูกค้าที่ทำเสมือนว่ามาสองคน แต่จริงๆแล้วเอาเพื่อนมาด้วยอีกเพียบเลยมาเช็คอินที่โรงแรมของเราจะทำยังไงดีคุณแชมป์คะเก้าสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมนะเริ่มค่ะ
จริงก็ด้วยความเป็นบูติคของเราเนี่ยมันแทบจะจำหน้าลูกค้าทุกคนได้หมดเลย
อืม
ห้องมันน้อยด้วยแหละมันก็จำได้หมดแหละคนนู้นคนนี้เป็นใครพูดคุยกันอยู่แล้วฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ปกติผมจะมีตั้งอยู่แล้วแหละว่า ห้องเนี้ยพักได้สองคนหรือว่าตอนลูกค้า
ค่ะ
booking มามันจะมีรายละเอียดอยู่แล้วว่าสองคน extra person เท่าไหร่อย่างนี้ก็เป็นราคาที่ลูกค้า
ค่ะ
ปกติจะฟังแล้วโอเครับได้พร้อมที่จะจะจ่ายให้เราแต่ก็มีเคสที่แบบแอบนอนแล้วก็
ค่ะ
แอบออกไปกลางคืนเงี้ยเช่นตื่นก่อนแล้วออกไปก่อนก็มีแต่ส่วนใหญ่เราผมจะมีพวกกล้องวงจรปิดตั้งไว้อยู่แล้วล่ะลูกค้าเห็นอยู่แล้วว่าเขาแอบเราเราเห็นเขาอืม
อืมอืม ค่ะ ค่ะอีกประมาณสามสิบวิค่ะคุณแชมป์
ก็ปัญหาพวกนี้มันก็เจอกันเยอะอยู่แล้วมันต้องมีทุกโรงแรมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่า เราจะสื่อสารกับลูกค้ายังไงเท่านั้นเองให้เขายอมรับและโอเคกับ
อืม ค่ะ
budget ที่ต้องเสียเพิ่ม
คือมาได้แต่จ่ายเพิ่มนับเป็นรายหัวไป
ใช่ ครับผม
ไหวไหมน้องแอน
โอ้ยแต่ว่าท่านหนูรู้แล้วว่ามีกล้องวงจรปิดต่อไปหนูจะแอบให้มิดชิดกว่านี้
หนูจะทำให้มิดชิดบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำทำเหมือนกันแต่ทำต่อแต่ทำให้แนบเนียนยิ่งขึ้น
ใช่ ทำต่อเหมือนเดิมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ดีไม่ดีสิแบบนี้ไม่ดีใช่ไหมคะแบบนี้ไม่ดีในกล่องนอนได้ไม่เยอะเข้าไปเยอะก็อึดอัด
อ๋อใช่หนูลืมปิดกล่องเนี่ยอืมค่ะ
เออลืมจุดนี้ไป อ่ะคราวนี้มาถึงโรงแรมของคุณแชมป์ไปแล้วอีกสองท่านค่ะ Business King น้องแอนอยากจะถามใครเอ่ย
ขอเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วกันค่ะเป็นพี่สายแล้วกันค่ะ
อ่า ขอพี่ซายเอ๊ะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
อ่า ไม่ไม่ใช่หนูว่าพี่ก้าวไม่ใช่นะคะคือใครนะวัยรุ่นก่อนอ่า
ถามถาม อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นก่อนโรงแรมวัยรุ่นหน่อยนะคะคุณทรายจาก The Legend แม่กลองนะคะทำยังไงดีถ้าแขกมาสองคนเช็คอินสองคนแต่เอาเข้าจริงๆพาพวกมาอีกเพียบเลยคุณทรายเก้าสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะเออจริงๆแล้วก็ที่โรงแรมก็มีมีบอกเหมือนกันนะคะว่าแบบเออห้องเนี้ยพักได้สองคนนะถ้าเกิดจะเพิ่มต้องมีเตียงเสริมอะไรอย่างงี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราเรามีกติกาไว้อยู่แล้วอะเออยังไงก็คงต้องให้แขกทำตามเนาะแบบถ้าเกิดมาเกินก็ต้องก็ต้องจ่ายตามที่กำหนดไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เคยมีกรณีต้องเชิญออกไหมคะ
แล้วก็ส่วนตัว ยังไม่มีค่ะก็โชคดีที่ลูกค้าที่โรงแรมค่อนข้างแบบน่ารักใจเย็นอะไรเงี้ยคืออยากมาพักผ่อนจริงๆส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราเราเคยทำนะตอนเราเป็นวัยรุ่นนะ
ยังไม่เคยเจอแบบนั้น ค่ะ อืม
เนี่ยแหละค่ะหนูว่าถ้าสมมุติว่าเจอพวกหนูเนี่ยพวกหนูดื้อนะคะ
อ๋อ อืม
ถ้าสมมุติว่าหนูมากันเร็วมากเลยแล้วเฮ้ยรีบกลับรีบกลับเดี๋ยวเขารู้มาอย่างเงี้ยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
คือเข้าทีหลังแล้วตื่นก่อนแล้วแอบไปตอนเช้า
ใช่ค่ะ แล้วแบบเหตุการณ์อย่างเงี้ยเคยมีไหมคะแล้วเก็บไม่ได้เก็บเงินเก็บไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเก็บไม่ทัน
ของเรายังไม่เคยมีนะแต่ว่าพนักงานที่โรงแรมเนี่ยคือเป็นกันเองกับแขกมากแล้วก็อยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดน้องกล้า
เอาละค่ะเหลือสิบห้าวินาทีแล้วค่ะ
แอบพนักงานเข้ามาน้องก็เอาให้รอดออกไปให้รอดแล้วกัน <laughs>
เก็บเป็นทริคเอาไว้
น่ากลัวมาก ถ้าเห็นหน้าแบบนี้อย่าให้เข้านะคะ ถ้าหน้านี้ไปเตรียมตัวได้เลย ต้องพาพวกมาแน่นอน หรือไม่ก็ไม่ยอมจ่าย น้องแอนทำแบบนี้บ่อยไหม
ติดป้ายประกาศ ไม่บ่อยค่ะหนูล้อเล่น
ต้องตอบว่าไม่เคยสิลูกไม่เคยดีกว่า
อ้าว
เออดูดีกว่าเยอะ บอกไม่บ่อยนี่ไม่ดี โอเค หมดเวลาพอดีเลย เหลืออีกหนึ่งท่านเนาะ
ค่ะ
วัยรุ่นไปแล้ว
ค่ะ
วัยรุ่นกว่า
อ่าอันนี้รุ่นเขาเรียกอ่าแล้วนะคะ
รุ่นอะไร
วัยรุ่นรุ่น
กว่าแล้วกัน
ล่ะคะ
รุ่นวัยรุ่นถูกแล้ว
อ่า
วัยรุ่นถูกแล้วนะคะ
ค่ะวัยรุ่นค่ะ
กับพี่ก้าของเรานะคะอรุณ
ค่ะ
ค่ะ
Residence ค่ะ มีวิธีแก้ปัญหายังไงเอ่ยกับปัญหาแบบนี้นะคะ เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะโอเค
ค่ะ ค่ะ
เริ่มค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาพักก็จะทราบกติกา
ค่ะ
พอสมควรแต่ถ้าเกิดอย่างที่น้องแอนบอกมาเนี่ยมันไม่เจอจริงๆกลับมาเช้าปรากฏว่ามาเจอตอนเช้ามากกว่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าว่าเราจะทำยังไงใช่ไหมคะทางที่โรงแรมเองเนี่ยก็จะบอกแกว่าเนี่ยเนื่องจากว่าเราสองคนนะแต่อยู่มาอย่างนี้เราขอ
ค่ะ
extra charge ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่จ่ายก็เคยนะคะเราก็เสนออีกห้องนึงไปเลยแล้วก็บอกว่าอยู่อยู่ฟรีไปเลยละกันเพราะส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะเขากลับเกรงใจ
อืม อืม
มันใช้ต้องใช้กลยุทธ์แบบที่เอาไปเลยละกันเพราะว่าไหนๆเนี่ยไอก็ไม่สามารถจะให้อยู่อยู่ได้อยู่แล้วห้าคนต่อห้อง
ค่ะ เรียกว่าวัดใจกันไปเลย
อยู่เอาไปเลยละกันไออัปเกรดให้อยู่ด้วยที่ดีที่สุดก็คือหาคนที่ handle เรื่องพวกนี้ได้ดี
ค่ะ
คนส่วนใหญ่มาพักไม่ต้องการหาเรื่องเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ทราบจริงๆแล้วก็อภัยให้เขาไปใช่ไหมคะก็ไม่ว่ากันนะคะหรือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็พูดจาไม่รู้เรื่องมันนอนไม่ได้จริงๆไม่มีห้องแล้วเราคงต้องเชิญ
ค่ะ ค่ะ เชิญ
ออกไม่ออกก็ต้องเชิญทางทางการมาช่วยเหลือเรานิดนึงแต่น้องแอนคงไม่เจอจากน้องแอน
ค่ะ อืม
ยัง
หมดเวลาพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
น้องแอนอยากย้ายบ้านมะ ไปอยู่บางขวาง
เอาเป็นว่า
เอามะ โกงค่าโรงแรมอย่างนี้
หนูไม่ไปโรงแรมดีกว่ามันเสี่ยงต่อการโดนจับเหลือเกิน
เสี่ยงมาก เพราะว่าหนูจะอดใจไม่ได้ที่จะไม่หนีใช่ไหมคะ หนูจะต้องแวบหนีตลอดเวลา เอาละค่ะ ถึงเวลาโหวตสำหรับคำถามข้อที่ เจ็ด กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำถามของน้องแอนเมื่อกี้พร้อมโหวตไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า ถ้าพร้อมโหวตแล้วขอเชิญโหวตเลยค่ะ
Business King Business King.
เรียบร้อยนะคะ เจ็ด ข้อคำถามผ่านไปแล้ว ขอเข้าสู่คำถามข้อที่ แปด กันเลยค่ะ สำหรับคำถามข้อที่ แปด ไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนถามคะ อ่า เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับบอลนะครับคำถามที่บอลจะถามนะครับก็คือว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าที่โรงแรมนะครับมีแขกเนี่ยมาเข้าพัก และต้องการที่จะขอลดราคาห้องพักเนี่ยนะครับในราคาที่ต่ำมากอย่างเช่นว่าขอลด
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากราคาห้องพักเดิมอะครับพี่จะจัดการยังไงกับ case study เคสนี้ครับแล้วก็ยังสามารถบริหารภาระองค์กรได้อยู่ต่อไปครับ
ค่ะ น้องบอลอยากจะถามคำถาม Business King ท่านไหนก่อนคะ
ขอถามเอ่อคนที่มีประสบการณ์เยอะก่อนแล้วกันนะครับขอถามพี่ก้าแล้วครับ
อ่า คุณก้าจากอรุณ Residence พร้อมไหมคะ สำหรับคำถามข้อนี้เก้าสิบ
ค่ะ
วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาจะทราบอยู่แล้วแพ็กเกจเป็นยังไงแต่ถ้ายังยืนยันขอลด สี่สิบเปอ เปอร์เซ็นต์ เราบอกว่ามาพักครั้งหน้าแล้วเราพักหนึ่งแถมหนึ่งมีช่วงเวลา
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงเวลาที่เป็น low season น่ะนะคะก็พฤษภามิถุนากรกฎาก็เสนอไปใช่ไหมคะเขาก็จะกลับมาพักครั้งหน้า โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยจะยอมเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ทางน้องบอกอบอกว่าในเรื่องของตัว positioning ของสถานที่เราเอง ถ้าคนคิดว่ามาถึงเราสามารถที่จะยังไงก็ สี่สิบ ยังไงก็เดินออก ยังไงก็ สี่สิบ ยังไงก็เดินออก ต่อให้เขาเป็นคิงก็ตามเนี่ย <laughs> คงต้องมีบางครั้งก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีทางทะเลาะกับลูกค้าแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดประนีประนอมไม่ได้เราก็จะเสนอทางอื่นนะคะ เช่นขอไปลดคราวหน้าได้ไหมครั้งนี้ยังไม่ลด
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
คงต้องรบกวนพักที่โรงแรมอื่นเถอะโรงแรมเราไม่ไหวจริงๆ
ใช่
อะไรแบบนี้นะคะนะน้องบอลนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่างต่อแบบเราคนไทยชอบต่อเนาะบางทีบางทีไม่ได้ไงไม่ได้ตามที่เราต่อนะคะน้องบอลค่ะเหลือ
ใช่ชอบต่อฮะ <laughs> ครับ
Business King อีกสองท่านน้องบอลจะเลือกท่านไหนดีคะ
ขอถามพี่ทรายหน่อยแล้วกันครับ
ถามพี่สายก่อนนะคะ คุณทรายค่ะจาก The Legend แม่กลองค่ะ คุณทราย เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ค่ะก็เออจริงๆชัยคิดว่ามันก็ต้องดูเรื่อง season เหมือนกันนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็น
ค่ะ
high season เนี่ยก็อาจจะไม่ไหวเพราะว่าเราก็มีแขก
อืม
มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อย่างของเราเนี่ยโปรโมชั่นก็ชัดเจนทั้งในเว็บไซต์โทรมาถามงี้ก็ได้ส่วนใหญ่เราก็จะชัดเจนอยู่แล้วว่าเออตอนเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โรงแรมเราเนี่ยมีบริการค่อนข้างแบบดีอยู่แล้วคือลูกค้ามาปุ๊บเรามี
ค่ะ
welcome drink อะไรอย่างเงี้ยเลยเป็นทั้งน้ำกระเจี๊ยบน้ำใบเตยอะไรเงี้ยเป็นของที่เป็นโอท็อปอะค่ะคือคนชาวบ้านทำแล้วอร่อยมากอะไรเงี้ยเรามีตลอดมีอะไรอร่อยอร่อยมามีปลาทูมีกะปิเราก็แบ่งให้กับแขกอยู่แล้วมีแบบทำให้ชิมเป็น
ค่ะ ค่ะ
service ที่เสริมอยู่แล้วคือเข้าใจว่าเออทุกคนที่มาเนี่ยก็อยากจะแบบเอ้ยได้ราคาพิเศษอะไรเงี้ยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยก็อย่างอย่างที่บอกค่ะเราอาจจะไม่ได้ลดได้มากแต่ว่าเราแน่นอนว่าเราจะให้ความบริการเนี่ยมากกว่าที่คุณต้องการแน่นอน
ค่ะ อืม
เราก็คิดว่าคุณน่าจะประทับใจในจุดนั้น
เรียกได้ว่าราคาเราเท่าเดิมแต่บริการนี้เหนือความคาดหมายแน่นอนท่านคาดหวังเท่าไหร่เราให้มากกว่านั้น
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละหมดเวลาพอดีน้องบอล
ครับ
เหลืออีกหนึ่งท่านเนาะที่ยังไม่ได้ตอบนะคะ
ครับ ครับ
พี่แชมป์ของเรานะคะ
พี่แชมป์
เหลือคุณแชมป์จาก Box Packers นะคะ คุณแชมป์ เก้าสิบ วินาทีพร้อมนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเจรจากับลูกค้ามากกว่าเนาะปกติผมเชื่อว่าทุกโรงแรมน่าจะมี
ค่ะ
base price max minimum อยู่แล้วว่า
ค่ะ
deadline อยู่เท่านี้นะต่ำกว่านี้ไม่ได้ละต้นทุนเราขาดทุน
ค่ะ
หรือว่าฉะนั้นการที่จะราคาเลยไปมันขึ้นอยู่กับเด็กหรือว่าหน้าที่เราให้เขาไปในการต่อรองแล้วว่าเออถ้าคุณพักลองต่อรองดูว่าคุณพักกี่คืน
อืม ค่ะ
ถ้าคืนเดียวลดก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ทางผมจะวาง marketing ก็คือราคาเนี่ยผมจะมี base price อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผมราคาจะเป็นราคา discount ไปอยู่แล้วอาจจะแจ้งลูกค้าว่าราคานี้เป็นราคา
ค่ะ
discount แล้วนะ แต่ว่า
อืม
ถ้าคุณเป็นลูกค้าชั้นดีครั้งหน้าเนี่ยอาจจะลดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ถ้าเราใส่
ค่ะ
record ให้คุณอะไรว่าไป
เรียกได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพนักงานต้องมีทักษะในการต่อรองที่ดีพอสมควรเลยนะคะ ประนีประนอมกันน่าจะได้ถูกใจ win-win situation กันทั้งลูกค้าแล้วก็เจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ พร้อมในการโหวตไหมเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเชิญโหวตกับคำถามข้อที่ แปด ค่ะ
Business King Business King.
ถ้าพร้อมแล้วขอเข้าสู่คำถามข้อที่ เก้า เลยค่ะคำถามข้อที่ เก้า ไม่ทราบว่าใครจะถามเอ่ยอ่าน้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องยุ้ยนะคะ
น้องยุ้ยค่ะ
ก็วันนี้ค่ะอยากจะถามพี่ๆว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆนะคะมาในรายการ Business King นะคะ ซึ่งธุรกิจของพี่เนี่ยคงจะต้องมีความเทพอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะทราบว่าพี่จะมีวิธีการจัดการอย่างไรคะที่จะทำให้ธุรกิจของพี่เนี่ยอยู่แบบยั่งยืน
อืม อ่าทำยังไงให้ธุรกิจเทพอยู่แล้วเนี่ยเป็นเทพแบบตลอดไปเทพแบบยั่งยืนแหมคำถามข้อนี้สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องยุ้ยอยากจะให้ Business King ท่านไหนตอบก่อนคะ
ขอเริ่มจากพี่ก้าแล้วกันค่ะ
อ่าขอเริ่มจากพี่ก้าอีกแล้วแหม popular มากเลยนะคะพี่ก้าน้องๆเลือกพี่ก้าคนแรกตลอดเลย
หลังจากบ่นว่าไม่ใช่วัยรุ่น เห็นไหมจะยกมือ
จากอรุณ Residence นะคะพี่ก้าค่ะ
ค่ะ
เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ อันแรกเลยคือบริการ การปรับปรุงให้ทาง โรงแรมดูดีอยู่เสมอ คือเนื่องจากเป็นโรงแรมเนี่ยสักหกเดือนต้องทาสีใหม่
ค่ะ
ต้องปรับปรุงใหม่ อันที่สามซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ลูกค้าที่มาพักกับเราต้องเก็บข้อมูลให้ดี เพราะว่าเวลาเรามีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆเนี่ยเราส่งไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อัตลักษณ์อัตลักษณ์เนี่ยในความเป็นอรุณ Residence เนี่ยสิ่งที่เราให้ความแตกต่างก็คือ หนึ่ง location
ค่ะ
ของเราอยู่แถวเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ อันที่สองคือการตกแต่ง สไตล์ชิโนโปรตุกีส เพราะฉะนั้นโรงแรมที่เรามีอยู่ในเครือตอนนี้มี
ค่ะ
สาม แห่งนะคะอรุณ Residence ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ศาลาอรุณและก็เชตุพนเกต
ค่ะ
เราคิดว่าอันนี้เนี่ยงานบริการงานตกแต่งจะช่วยให้เรายั่งยืน ไม่ต้องไปนั่ง create name ใหม่ ไม่ต้องไปนั่งอะไรใหม่
ค่ะ
เราชื่ออรุณ Residence Group ค่ะ
อืมอัตลักษณ์คล้ายๆเดิมคือเห็นปุ๊บรู้ละเครือของโรงแรมเราแน่นอนนะคะแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละโรงแรมอยู่แล้วเอาละค่ะน้องยุ้ยโอเคนะเ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
หลือ Business King อีกสองท่านค่ะน้องยุ้ยจะให้ท่านไหนตอบดีคะ
เอ่อต่อไปขอเป็นพี่แชมป์ละกันค่ะ
อ่าเป็นพี่แชมป์เรียงไปเลยเนาะเก้าสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
ครับผม
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ครับสื่อโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือการบอกปากต่อปาก
อืม
เราจะทำโฆษณากี่ร้อยล้านต้นทุนกี่พันล้านหรือว่าไงสิบล้านว่าไปมันไม่ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
สามารถฟอร์สได้เท่าการบอกต่อ
ค่ะ
ทำไงให้เขาไปบอกต่อต่อต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นก็คือการบริการที่ดีแล้วก็รวมทั้งการทำพวก ซี อาร์ เอ็ม ต่างๆเนาะพวกติดต่อกับลูกค้าไม่ใช่เขา
ค่ะ
ออกจากโรงแรมเราไปคือจบกัน
ค่ะ
เราต้องมีการสื่อสารติดต่อกับเขาอยู่เสมอให้เขารู้สึกว่าเออเขาเป็นส่วนหนึ่งกับโรงแรมเรานะเขามีความ
ค่ะ
memory กับโรงแรมเราตัวนี้ ครับผม
อืมเอาละหมดเวลาพอดีค่ะน้องยุ้ยค่ะเหลืออีกหนึ่งท่านนะ Business King ของเรานะคะก็คือคุณทรายนั่นเองค่ะจาก The Legend แม่กลอง เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ
เอาละถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจนะคะก็คือแน่นอนก็น่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐาน
อืม
มากกว่าขอเสริมเป็นในเรื่องอื่นแล้วกันอย่างไทยเรียนสถาปัตย์เนาะไม่ใช่นักธุรกิจมันก็จะมีเรื่องอย่างของโรงแรมของเอ่อเดอะเลเจนด์แม่กลองเนี่ยข้อดีคือตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีกิจกรรมก็คือมีนั่งเรือชมหิ่งห้อยมีคนพายเรือมาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยเป็น resource ที่เราไม่ต้องสร้างเลยแต่เรามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราควรจะดูแล
ค่ะ
resource ของเราด้วยคือไม่ใช่ว่าแบบอ๋อเนี่ยอยู่ได้สิบปีหิ่งห้อยหายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยทีนี้เอกลักษณ์เราก็เสียไปถูกไหมคือเรามีข้อดีของสิ่งแวดล้อมพวกนี้เราต้องรักษาดูแลถ้าเกิดมันอยู่คู่กันไปอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่ามันน่าจะอยู่กันได้นาน
อืม คือต้องเกื้อหนุนกันทำยังไงที่จะลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่แบบนี้น่าจะยั่งยืนนะคะสำหรับ The Legend แม่กลอง เอาละพร้อมหรือยังเอ่ยสำหรับการโหวตคำถามข้อนี้ของเรา
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตค่ะ
Business King. Business King.
เอาละผ่านไปแล้วทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ ตอนนี้ทุกท่านมีคะแนนกันพอสมควรละ ขอเข้าสู่คำถามข้อสุดท้ายคือข้อที่ สิบ ของเราในวันนี้เลยค่ะ คำถามข้อที่ สิบ ไม่ว่าไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนถามเอ่ยอ่าแนะนำตัวเลยค่ะ ค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
ค่ะ น้องไมค์ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในขณะเนี้ยค่ะจู่ๆค่ะก็มีนักนายทุนท่านหนึ่งค่ะจะมาขอซื้อโรงแรมต่อจากพี่นะคะไม่ว่าพี่จะเรียกเท่าไหร่เขาให้เขาทุ่มไม่อั้นนะคะแต่ว่าให้พี่ขายให้เขาหนูอยากจะถามว่าพี่จะขายโรงแรมให้เขาราคาเท่าไหร่คะแล้วก็ทำไมถึงให้ราคาขนาดนั้น
อืม เอาละ ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจโรงแรมของเราไปได้สวยเลยเข้าตาในทุนใหญ่
แต่ว่า
ต้องขายบังคับว่าต้องขายด้วย
ต้องขาย
ถ้าขายขายเท่าไหร่
เท่าไหร่ แล้วก็ทำไม
ขายเท่าไหร่เลย โอเค น้องไมค์เลือก Business King หนึ่งท่านค่ะ
เอาพี่แชมป์ก่อนเลยค่ะ
ขอเลือกพี่แชมป์ก่อนอีกแล้วนะคะ พี่แชมป์จาก Box Packer ค่ะ เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
ครับ
โอเค เริ่มค่ะ
ก็จริงๆถ้าถามขายไหมก็คือไม่ขายหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นคำถามที่
อืม
force มาต้องขาย
จำเป็นต้องขาย
แล้วขายเท่าไหร่ก็จะ offer เขาไปเยอะๆไปเลยเช่น
ค่ะ
หมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน
อือหือ
เป็นราคาที่ตอบเขากลับไปเลยว่าเราไม่ขายให้คุณ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแชมป์ตั้งใจว่าไม่ขายแน่นอน
ครับผม
ไม่คิดว่าท่านอื่นจะมาบริหารโรงแรมของเราได้ดีเหมือนกันหรอ บางทีอาจจะไปอยู่กับนายทุนท่านอื่น อาจจะเจริญรุ่งเรืองกว่าอยู่กับเราก็ได้
เขามาแล้วเขาไม่ได้ใจรักขนาดเราถูกป่ะ
อื ม
เราเอกลักษณ์มันเป็นความเป็นตัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ สรุปว่าทำยังไงดีล่ะน้องไมค์พี่แชมป์บอกไม่อยากขาย แต่ถ้าน้องไมค์มีแสนล้านก็ค่อยมาคุยกันนะ
ได้
น้องไมค์นะอ่ะละเหลือ Business King อีกสองท่านค่ะ น้องไมค์คะท่านไหนดีคะ
พี่ทรายต่อเลยค่ะ
ขอพี่ทรายนะคะขายขายเท่าไหร่
อ่า
เก้าสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เริ่มค่ะ
ของทรายนะคะดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ถ้ามีนายทุนจะมาขอ
ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณสามารถซื้อได้เนี่ยซื้อเลยค่ะแต่ว่าก็คือนอกจากให้เขาซื้อของเราแล้วเนี่ยเราจะยุให้เขาซื้อเพิ่มด้วยซื้อที่ข้างๆซื้อที่อีกในเมืองแล้วก็ให้เราเนี่ยไปดูแลอีกก็คือเราอาจจะแบบขอต่อยอดคือสร้างแบรนด์ต่อให้เขาอะไรเงี้ยคุณจะเป็นนายทุนก็ได้แล้วก็สบายเงี้ยมีคนแบบลงทุนให้อะไรเงี้ยแต่เราขอขอออกไอเดียขอบริหาร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ให้แบรนด์ของเราเนี่ยมันแบบพัฒนาต่อขึ้นไปอีกมากกว่า
อืม
นายทุนแบบนี้หายากค่ะคือถ้าเกิดมีเนี่ยก็ส่งมาเลย
คือให้เขามีส่วนร่วมในในการลงทุนได้แต่ว่ายังไงก็ตามคอนเซปต์อะไรขอเราบริหารเองดีกว่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาละเหลืออีกหนึ่งคำถามเนอะอีกหนึ่งข้อนะคะสำหรับคุณพี่ก้าของเรานะคะ จากอรุณ Residence ค่ะคำถามเดิมเลย
ค่ะ ค่ะ
ขายเท่าไหร่ดีอรุณ Residence
แหมนักการเงินเนี่ยยากมากเลยนะที่จะ
เก้าสิบวินาทีอ่าใช่ คุณก้าจบการเงินมาด้วย
<laughs> ยาก ยากมากมาก
เก้าสิบวินาที พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
มูลค่าจิตใจอะมันตีราคายากไงเพราะถ้าเกิดว่าเราเอาการเงินจริงๆใช่ไหมคะโดยปกติแล้วเนี่ยอย่าไปเสนอราคาเขาก่อนถ้าจะขายของอะนะคะให้เขาบอกมาว่าจะจะซื้อเท่าไหร่นี่ฟังกันใหญ่เลยนี่จะซื้อจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ตั้งใจมาก
<laughs> ตายละ
นี่เก็บตังค์อยู่ไง
ตายละเนี่ยอะไรกันเนี่ย
น้องๆเขาหยอดกระปุกทุกวันเลย
<laughs> หรือไม่รู้จะหลับ
อืม
ก็เนี่ยค่ะสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่าเอาจิตใจเราไป
ค่ะ
attach เราเราในทำ business boutique เนี่ยจิตใจ attach อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าถึงสุดท้ายแล้วจริงๆถ้าจะขายจริงๆเนี่ยขายในมูลค่าที่เอากำไรเป็นหลักคูณไปสักยี่สิบเท่า
อือหือ
นี่คือนี่คือปกตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ carry on ต่อชีวิต
เอาละค่ะ หมดเวลาพอดีเลย
ค่ะ
ต่อไปค่ะจะเป็นการโหวตสำหรับคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ และช่วงนี้ค่ะขอพักสักครู่หนึ่งแล้วหลังจากเบรกนะคะ เราจะทราบแล้วค่ะว่าใครจะเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์นี้กับ Business King ธุรกิจขั้นเทพ สักครู่เดียวค่ะ
Business King Business King.